ต้องถ่ายน้ำให้มันเนาะมันจังบ่ตายเนาะ น้ำวน
บ่จำเป็นครับก็แต่ว่าก็ถ้าน้ำวนมันก็สิใหญ่ไวเพราะว่าเพิ่นสิถ่ายน้ำตลอด เพิ่นมักน้ำใหม่ ว่านี่
อืม
แต่ให้ให้ตายบ่ตายครับถ้าบ่มีสารเคมี
มักน้ำสะอาดเนาะ
แม่นครับ ถ้าน้ำสะอาดเปลี่ยนกัน ถ้าน้ำสะอาดอ่ะ คือเฮาเฮ็ดน้ำวนแบบนี้วนขึ้นแนวนี้กุ้งสิใหญ่ไวครับ
บัดนี้เราไปเลี้ยงในหนองเราได้บ่
ลูกมันน่ะนี่
ได้ครับ
หรือหนองสา
นี่แม่มัน
ว่าแต่
ต้อง
เฮาอย่ามีศัตรูของมัน
เป็นได นะ
อิหยังศัตรูมัน
แม่มันน่ะนี่
ศัตรูมันคือกบปลาดุกปลาคอครับ
โอ้ยก็มีแหล้วเนาะ
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
ถ้าอยู่หนองมีแน่นอน
แม่นแต่ว่าถ้าแบบนี้นั่นเอาแบบนี้ลง บ่บ่เป็นหยัง
อาหารเพิ่นบ่นี่
บ่ตาย
อาหาร
บ่ครับ อันนี้เครื่องกรองน้ำครับ กรองน้ำเวลาเฮาเฮ็ดน้ำวนระบบน้ำวนอย่างนี้นะครับเฮาจะกรองขึ้นมาน้ำมันจะใสตลอดเวลา
อ๋อ
เฮาบ่ต้องล้างบ่อถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาบ่ต้องล้างกะละมังเพราะผมก็เลี้ยงใส่กะละมังก่อน
อืม
เออมันถ่ายที่นี่
แม่นเนาะสิก็สิถ่ายเทอยู่ในนี่ล่ะ
กุ้งสีกุ้งสี
ถ้าเฮาต่อต่อยาวเรื่อยๆ เฮาบ่ต้องใส่สาย
ซื้อมันเดินกุ้งหยังก่อ
กุ้งนี้ล็อบสเตอร์น้ำจืดครับกุ้งก้ามแดง
ใส่น้ำบ้านเฮาแม่นบ่นี่
อันนี้น้ำประปาบ้านเฮาครับบ้านเหนือข้างๆนี่ล่ะ
อ้อบ่ บ่แต่ว่าถามเบิ่งน้ำซะก่อนเด้
คือ ผมก็ทดลองจากน้ำบ้านเฮานี่ล่ะ
อ่า เอามือใส่ใต้ขอหลอดิ บ่ได้เด้เออ ฮะ
ก็ผม
บ่มีอยู่บ่
หน้า
อยู่เฮือนบ่
หน้าก็เลี้ยง
เออ